นี่ยังพี่น้อง เต็มแล้วกะละมังหนึ่งกับเลือถาดหนึ่งเนาะ นี่จะแกงซื้อกินแซ่บๆพี่น้องค่ะ อันนี้ล้างแล้วบ่ทันได้แล้วเด้พี่น้องบ่ทันได้หมดเด้นี่ อันเห็ดเผิงหวานเนาะ อันนี้เห็ดเผิงอันนี้เห็ดเผิงหอมค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงหอม อันนี้ดอกกำลังบานพี่ เห็ดเผิงหอมพี่น้อง อันนี้แกงแรกก็ได้หม้อหนึ่งคุณเด้พี่น้องแกงแรกได้หม้อหนึ่งเนาะอันนี้นี่ยังพี่น้อง เต็มแล้วกะละมังหนึ่งกับเลือถาดหนึ่งเนาะ นี่จะแกงซื้อกินแซ่บๆพี่น้องค่ะ อันนี้ล้างแล้วบ่ทันได้แล้วเด้พี่น้องบ่ทันได้หมดเด้พี่น้องอันนี้ก็ดอกตูมนะคะอันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิงหอม อันนี้คือเห็ดเผิงหวานอันนู้นนี่ก็ ล้างได้แล้วล่ะค่ะกะละมังหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้ก็ดอกตูมนะคะอันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิงหอม อันนี้คือเห็ดเผิงหวานอันนู้นนี่ก็ ล้างได้แล้วล่ะค่ะกะละมังหนึ่งแล้วเนาะเผิงหอมพี่น้อง นี่ล้างแกงเนาะ แล้วก็ล้างได้แล้วล่ะค่ะอันนี้ เนาะอันนี้ก็ดอกตูมนะคะอันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิงหอม อันนี้คือเห็ดเผิงหวานอันนู้นนี่ก็ ล้างได้แล้วล่ะค่ะกะละมังหนึ่งแล้วเนาะอันนู้นนี่จะเป็นหนึ่งใบเนาะค่ะอันนี้จะหนึ่งใบ แล้วก็เหลืออีกนะคะ เหลืออีกอันว่าท่านในล่างเหลือเห็ดอัน เหลือเห็ดปวกพี่น้องเหลือเห็ดปวกนะคะ อันนี้คือดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูมเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้คือดอกบานเนาะค่ะอันเพิ่งหอมพี่น้อง นี่ล้างแกงเนาะ แล้วก็ล้างได้แล้วล่ะค่ะอันนี้ นี่ยังพี่น้อง เต็มแล้วกะละมังหนึ่งกับเลือถาดหนึ่งเนาะ นี่จะแกงซื้อกินแซ่บๆพี่น้องค่ะ อันนี้ล้างแล้วบ่ทันได้แล้วเด้พี่น้องบ่ทันได้หมดเด้นี่ อันนี้คือดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูมเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้คือดอกบานเนาะค่ะอันนี้พี่น้องคะ อันนี้เห็ดปวกนะคะนี่ คลิปนี้กับเมืองกันซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะเนาะค่ะเห็ดเผิงหวาน อันนี้ก็ ดอกมันก็แย่สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เห็ดปวกนะคะนี่ คลิปนี้กับเมืองกันซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้คือดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูมเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้คือดอกบานเนาะค่ะ อันเห็ดเผิงหวานเนาะ อันนี้เห็ดเผิงอันนี้เห็ดเผิงหอมค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงหอม อันนี้ดอกกำลังบานพี่ล้างไว้นี่ นี่ล้างไว้นี่บ่ทันได้หมดเนาะเหลืออีกกะละมังหนึ่งเลยค่ะท่านได้ล้าง นี่ล้างสองรอบสามรอบแล้วล่ะค่ะ ล้างสองรอบสามแรกเนาะ อันนี้หนึ่งไว้พี่น้องหลายไหมพี่น้องคะนี่นู้นนี่จะหนึ่งไว้นะคะอันนี้นู้นนี่จะหนึ่งเฮ็ดไว้ กะละมังหนึ่งพุ่นเด้อพี่น้อง จะแกง อันนี้จะแกงรอบนี้นะคะ อันนี้จะแกงแลงเนาะ อันนี้จะแกงตอนแลงนะพี่น้อง อันนี้ก็จะล้างใส่นี่แกงตอนตูม อันนี้คือดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูมเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้คือดอกบานเนาะค่ะ อันนี้ก็ดอกตูมนะคะ อันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิ้งหอม อันนี้คือเห็ดเผิ้งหวาน อันนู้นนี่ก็ล้างได้แล้วล่ะค่ะ กะละมังหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าหนูนี่ อันนี้หนูนี่จะแกงเนาะค่ะ อันอยากแกงแลงสู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะ ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดก็มาเด้อ มาเยี่ยมยามบ้านหนู ล้างเห็ดต่อพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ดอกมันนั่น ดอกมันแก่แล้วเนาะพี่น้องจ้ะ เห็ดเผิ้งหอมเนาะค่ะ เห็ดเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน อันนี้ก็ดอกมันก็แก่รอบแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้ง อันเห็ดเผิ้งหอมเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งหอม อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน มา มา มาล้างเห็ดซอยกัน ดอกตูมค่ะพี่น้อง นี่ดอกตูมล้างไว้นี่ นี่ล้างไว้นี่บ่ทันได้หมดเนาะ เหลืออีกกะละมังหนึ่งเลยค่ะ ทันได้ล้าง นี่ล้างสองรอบสามรอบแล้วล่ะค่ะ ล้างสองรอบสามรอบ อันนี้ก็ดอกตูมนะคะ อันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิ้งหอม อันนี้คือเห็ดเผิ้งหวาน อันนู้นนี่ก็ล้างได้แล้วล่ะค่ะ กะละมังหนึ่งแล้วเนาะ ที่ล้างไว้นี่ นี่ล้างไว้นี่บ่ทันได้หมดเนาะ เหลืออีกกะละมังหนึ่งเลยค่ะ ทันได้ล้าง นี่ล้างสองรอบสามรอบแล้วล่ะค่ะ ล้างสองรอบสามมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะปั่นเอาเนาะ พี่น้องจ้า เห็ดนะคะ เห็ด เห็นไหม นี่ใหญ่พี่น้องมึง อันนี้กะละมังหนึ่งนะคะ เต็มเต็มเนาะ เห็ดเผิ้งหอมพี่น้อง อันนี้แกงแลงก็ได้หม้อหนึ่งพุ่นเด้พี่น้อง แกงแลงได้หม้อหนึ่งเนาะ อันนี้ล้างเห็ดต่อพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ดอกมันนั่น ดอกมันแก่แล้วเนาะพี่น้องจ้ะ เห็ดเผิ้งหอมเนาะค่ะ เห็ดผม อันนี้คือดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูมเนาะพี่น้องจ้ะ อันนี้คือดอกบานเนาะค่ะ ดอกแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้ง อันเห็ดเผิ้งหอมเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งหอม อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน เห็นไหม นี่ใหญ่พี่น้องมึง อันนี้กะละมังหนึ่งนะคะ เต็มเต็มเนาะ อันเห็ดเผิ้งหวานเนาะ อันนี้เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้งหอมค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งหอม อันนี้ดอกกำลังบานพี่ นี่คือดอกบานเนาะค่ะ อันนี้ก็คือดอกบาน มีทั้งดอกตูมดอกบานเนาะค่ะ เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้งหวานเนาะค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน นี่ยังพี่น้อง เต็มแล้วกะละมังหนึ่งกะเหลือถาดหนึ่งเนาะ นี่จะแกงสู่กินแซ่บๆ พี่น้องค่ะ อันนี้ล้างแล้วบ่ทันได้แล้วเด้พี่น้อง บ่ทันได้หมดเด้ อันนี้คือดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูมเนาะพี่น้องจ้า อันนี้คือดอกบานเนาะค่ะอันเพิ่งหอมพี่น้อง นี่ล้างแกงเนาะ แล้วก็ล้างได้แล้วล่ะค่ะอันนี้แรกเนาะ อันนี้หนึ่งไว้พี่น้องหลายไหมพี่น้องคะ นี่นู้นนี่จะหนึ่งไว้เนาะค่ะอันนี้นู้นนี่จะหนึ่งเฮ็ดไว้ กะละมังหนึ่งคนเด้อพี่น้องเนาะค่ะเฮ็ดเผิงหวาน อันนี้ก็ ดอกมันก็แก่ อันนี้ก็เฮ็ดเผิงเนี่ยเนาะพี่น้องกัน อันนี้เฮ็ดเผิงหอมเนาะค่ะเนี่ยลอกแล้วเนาะ นี่ค่ะอันนี้เฮ็ดเผิง อันนี้เฮ็ดเผิงอัน เฮ็ดเผิงหอมเนาะค่ะเห็ดเผิงหอม อันนี้เห็ดเผิงหวาน อันเห็ดเผิงหวานเนาะ อันนี้เห็ดเผิงอันนี้เห็ดเผิงหอมค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงหอม อันนี้ดอกกำลังบานพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ล้างเห็ดต่อพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ ดอกมันนั่น ดอกมันแก่แล้วเนาะพี่น้องจ้ะ เห็ดเผิงหอมเนาะค่ะเห็ดอุ่ม อันนี้คือดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกตูมเนาะพี่น้องจ้ะ อันนี้คือดอกบานเนาะค่ะแล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็จะสั่นเอาเนาะ พี่น้องจ้าเห็ดนะคะเห็ด จะแกงอันนี้จะแกงรอบนี้นะคะอันนี้จะแกงแรงเนาะ อันนี้จะแกงตอนแรกนะพี่น้อง อันนี้ก็จะล้างเส้นนี่แกงตอนมึงนะนี่จะให้พี่น้องมึง อันนี้กะละมังหนึ่งนะคะเต็มเต็มเนาะ มึงนะนี่จะให้พี่น้องมึง อันนี้กะละมังหนึ่งนะคะเต็มเต็มเนาะสวัสดีค่ะตอน เดี๋ยวนี้เอากะละมังนี้ออกก่อนเนาะเอากะละมังนี้ออก นี่ค่ะอันนี้ก็ดอกตูมนะคะอันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิงหอม อันนี้คือเห็ดเผิงหวาน อันนู้นนี่ก็ ล้างได้แล้วล่ะค่ะกะละมังหนึ่งแล้วเนาะ มาล้างเห็ดซอยกัน ดอกตูมค่ะพี่น้องนี่ดอกตูมล้างไว้นี่ นู่นนี่ล้างไว้นี่บ่ทันได้หมดเนาะเหลืออีกกะละมังหนึ่งเลยค่ะท่านได้ล้าง นี่ล้างสองรอบสามรอบแล้วล่ะค่ะ ล้างสองรอบสาม อันเห็ดเผิงหวานเนาะ อันนี้เห็ดเผิงอันนี้เห็ดเผิงหอมค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงหอม อันนี้ดอกกำลังบานพี่น้องอันนี้ก็ดอกตูมนะคะอันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิงหอม อันนี้คือเห็ดเผิงหวานอันนู้นนี่ก็ ล้างได้แล้วล่ะค่ะกะละมังหนึ่งแล้วเนาะแรกเนาะ อันนี้หนึ่งไว้พี่น้องหลายไหมพี่น้องคะ นี่นู้นนี่จะหนึ่งไว้นะคะอันนี้นู้นนี่จะหนึ่งเฮ็ดไว้ กะละมังหนึ่งพุ่นเด้อพี่น้อง เมนูนี้จะเป็นนึ่งไว้เนาะค่ะ อันนี้จะนึ่งไว้ แล้วก็เหลืออีกนะคะ เหลืออีกอันบ่ทันได้ล้าง เหลือเห็ดอัน เหลือเห็ดปวกพี่น้อง เหลือเห็ดปวกนะคะ ล้างเห็ดต่อพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ดอกมันนั่น ดอกมันแก่แล้วเนาะพี่น้องจ้ะ เห็ดเผิ้งหอมเนาะค่ะ เห็ดตาน เดี๋ยวหนูนี่เอากะละมังนี้ออกก่อนเนาะ เอากะละมังนี้ออก นี่ค่ะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะปั่นเอาเนาะ พี่น้องจ้า เห็ดนะคะ เห็ดเนาะ อันนี้ก็ดอกตูมนะคะ อันนี้คือดอกตูมของเห็ดเผิ้งหอม อันนี้คือเห็ดเผิ้งหวาน อันนู้นนี่ก็ล้างได้แล้วล่ะค่ะ กะละมังหนึ่งแล้วเนาะ พี่น้องคะ อันนี้เห็ดปวกนะคะนี่